สบายขับขี่กับอีซูซุสวัสดีครับ ผลิตภัณฑ์ที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่งสำหรับเครื่องยนต์คือน้ำมันเครื่อง ซึ่งทำหน้าที่เสมือนฟิล์มบางๆเคลือบชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ไว้ให้ลื่นปลื้ดลดการเสียดสีเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ควรไหลเวียนเข้าไปในระบบต่างๆอย่างรวดเร็วเพื่อปกป้องเครื่องยนต์ ความหนืดที่เหมาะสมจึงต้องสัมพันธ์กับภูมิอากาศของท้องถิ่นที่เราใช้รถยนต์ เพราะหากน้ำมันเครื่องหนืดเกินไปก็จะไหลเวียนสู่ระบบช้าหากเหลวเกินไปประสิทธิภาพในการเคลือบชิ้นส่วนน้อยเกิดการเสียดสีมากสึกหรอเร็วและอาจทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปอีกครับ ดังนั้นประเทศที่อากาศร้อนก็ควรมีค่าความหนืดสูงเพราะอ่อนตัวเร็ว ส่วนประเทศหนาวควรมีค่าความหนืดต่ำเพื่อไม่ให้แข็งและไหลเวียนสู่ระบบได้เร็วตอนหน้ามาติดตามกันสวัสดีครับ